แม่ทั้งถ่ายทั้งเก็บมันบ่เห็นปานใดเลยนี่ ยกมาให้ดูด้วย เอาคนสูงๆใส่ความสูงให้เป็นประโยชน์เบิ่ง แม่เตี้ยๆลูกสูงก็ต้องลูกเก็บ สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมสมแม่กิ๊กพาลุยจ้า วันนี้พบกันวันที่ 11เนาะจ้า11 มีนาคม 2568 จ้าวันนี้แม่กิ๊ก มากับลูกชายด้วยจ้าพอครับแม่กิ๊กกับลูกชายจ้าลูกชายลงสากลละจ้าพี่น้อง วันนี้แม่กิ๊กพาลงมาหากับข้าวแลงเนาะจ้ะมางมหอยจ้ะ คืออยากกินอ่อมหอย ต้มหอยจ้ะ ก็เลยมาลองงมเบิ่งเนาะจ้ะก็บ่ฮู้ว่าสิได้สิมานหรือบ่เนาะสิได้แล้วแลงบ่เนาะจ้ะก็ไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กเลยจ้าว่าสิได้สิมานบ่จ้ะ พ่อกิ๊กก็เพิ่นติดธุระเนาะจ้ะพ่อกิ๊ก ติดงานหาอีกแล้วจ้ะไป มุงหลังคาซอยลุงเนาะจ้ะ ก็เลยแม่กิ๊กก็เลยมากับลูกชายจ้ะไปเลยจ้าไปงมหอยกับแม่กิ๊กจ้าสิได้สิมานบ่จ้ะไปเลยจ้ะแม่ใหญ่ แต่มา
เอ้ย
อึ๊บ อิหยังนี่ปลากัดบ่
แมน
โอ้มานปลากัดสองตัวแล้วจ้ะ
เลิกเติบ
เอาสอนเบิ่งสอนเบิ่งมีบักหอยให้แม่บ่ สิหาแต่ปลากัดเด้หาบักหอยนำมีบักหอยบ่ เห็นบ่บักหอย
บ่มี <laughs> บ่มีเลย
แล้วแม่บ่เนาะบ่เห็นบักหอย
น้ำเลิกเติบเยอะ โอ้
มันอยู่เลิกๆได้ลูกบักหอยน่ะ
เหรอ ลูกศรมันลงหอดินนี่กับประเด็นเนาะ อ้าว
ลองสอนลงหอดินเบิ่งหน่อยติล่ะถ้ามีบักหอย
ได้ ในหม่องนี้เลย
อ้าว สิได้บ่
โอ้
มีบ่
ได้ประกาศ
ได้ปลากัดอีกเลย
บักหอยบ่มีแหม เออ
ให้ลูกชายสอนพวกก็สอนเอาแต่ปลากัดเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่คือที่น้องสอนมา นี่หยังบ่มาแหลมาโผดเถอะนะ ได้บักหอยหน่อยหนึ่ง สิสูงงมได้บ่ละกอด เอามาเอาทองขึ้นมา ไปกินบ่น้อพี่น้อง สิได้พอได้ออมบ่ล่ะ บ่เห็นบักหอย มันหลายอยู่เด้มันไปเสียเบิด เออหลายหลายมันบ่อยู่บ่ บ่อีหลีก็ หาบักหอยบ่มีพี่น้องก็สิเปลี่ยนแผนแล้วจ้ะ อยู่ใกล้ๆ กัน เก็บผักจ้ะ ผักกรูดยอดสวยๆ จ้ะ เก็บเองถ่ายเองเด้อจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะ ลูกชายก็ค่ะ สอนปลากัดจ้ะพี่น้อง เพิ่นม่วนหลาย กิ๊กก็เลยได้ถ่ายเองบัดนี้ นี่จ้ะ โอ้ เก่งเด้อ ได้ 7 ขีด <laughs> ป้าเพิ่นก็มาเก็บคือกันจ้ะพี่น้อง ป้าเพิ่นก็เก็บอยู่ทางพุ้นจ้ะพี่น้อง ผักกรูด ผักรสชาติดี ธรรมชาติ ครับ บ่เห็น พี่น้อง นี่ยอดหนึ่งจ้ะ สิบานแล้ว นี่จ้ะ สองยอด อ้าว หลายบ่ กล้องก็ได้ บ่แม่นมือกล้องนะพี่น้อง จ้ะ แม่ทั้งถ่ายทั้งเก็บมันบ่เห็นปานใดเลยนี่ลูก จ้ะ เมื่อวานนี่เก็บผักหนาม มื้อนี้มาเก็บผักกูดจ้ะ โอ้ มันยอดมันบ่ใหญ่ๆ บ่แม่น เป็นอันนั้นค่ะ วัยรุ่นบ่ผ่าน นั่นๆๆ ลูก
นี่ล่ะ
บ่ ทางลุ่มนี่ นี่ไงลูก ป้าด ลูกข่อยบ่ทันเห็น
โอ้ นี่ดิ
นี่ ยอดใหญ่ๆ สวยๆ เขียวๆ พี่น้อง ง่องๆ หมอบ่ จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวมาดูนะ หันหลายยอดด้วยนะ เห็นบ่อีกยอดบักใหญ่ๆ อยู่ในหั่นล่ะ ข้างกันอีกเห็นบ่
โอ้ย หัก หักจ่อยไป
จักถือหยังแน่พี่น้อง อ่ะ เอาคนสูงๆ ใส่ความสูงให้เป็นประโยชน์เบิ่ง แม่เตี้ยๆ ลูกสูงก็ต้องลูกเก็บ สองยอด โอเค
ไม่ยอดแก่ๆ นะ
บ่แก่ดอก อ่อนอยู่
โห กินแต่ใบมัน
ชมดอกไม้ไปนำจ้ะพี่น้อง ดอกไม้สวยๆ ถ่ายตัวบรรยากาศ ของเก็บ ขี่ซาเล้งมากับลูกชายสองคน พี่น้อง สองยอดนี่มาสวยแท้ นี่ สวยสุดๆ ลูกชายไปเอาน้ำมาให้กินนะพี่น้อง ฮ้อนแฮงขนาดค่ำแล้วเด้ แต่ยังฮ้อนอยู่นี่ พอลูกชายไปเอาน้ำอยู่รถซาเล้งมาให้กิน สองยอดได้ลูก ของเทิงๆ น่ะอีกยอดหนึ่ง แม่กับกอดเก็บสองคน ได้ทอป้าเก็บผู้เดียวอยู่นะ ป้าเก็บคนเดียวบักหลายนั่นนะ <laughs> ป้าเพิ่นเสียนเด้ อ่ะ เอาใส่ วันนั้นก่อนแล้วก็มาเก็บอันนี้ นี่เห็นบ่เนี่ย โอเค เอาเก็บกับบ่ให้ไปทางเดียวกันเลยเพิ่น เก็บมาเลย มื้อนี้ก็ไปสอบ แล้วเพิ่นมาแต่สอบเลยชวนเพิ่นมาลูกชาย มีจักยอดแล้วลูก หึ
สามสี่ยอด โอ้ย
บ่ทันจ่อย เก็บมา จักยอด สองบ่ ยอดทางขวามือนี่ลูก เห็นบ่ ทางขวามือน่ะ เออ นั่นละ นั่นละ โอเค ลูก เก็บมาเลย ถ้ามีขาตั้งกล้องสูงๆ ของเนาะ ตั้งกล้องแล้วเก็บนำกันเนาะ เก็บใส่กัน อันนี้ลูกชายเก็บ แม่เป็นผู้ถ่ายจ้ะ จากมางมหอยเปลี่ยนแผนเป็นเก็บผัก
หอยบ่มี
<laughs> ได้ยังแน่ได้แต่ผักกาดกับผักหอยโอ้กับ
หอยสองโต
ผักกูดนี่ได้ลูก อ๋อแม่นอ่ะ
ใส่บ่
ทั้งหน้าทั้งหน้าไป
มองเก่าเห็นมัน
ดอกไม้ธรรมชาติจ้ะพี่น้องดอกเอ็นอา
โอ้สองสามมันอยู่
เมื่อนั้นแม่ FC ถามว่าดอกอีหยัง ดอกเอ็นอาที่จ้ะพี่น้องเอิ้นว่าดอกเอ็นอา
ภาษาเฮาเนาะ
ภาษากลางบ่รู้ว่าเอิ้นหยังจ้ะนี่ดงหญ้าคานี่บ่ลูกเขียวๆเนี่ยเขียวกันบ่ โอ้งามอยู่ จักอัน
สอง
สอง
สาม
เก็บมา เมื่อวานมันกินผักหนามเมื่อนี้กินผักกูดช่วงนี้กินผักแต่พี่น้องมังสวิรัติกินให้เป็นหนอนเลย แม่นบ่กอด <laughs> เมนูผักจ้ะ
แก่ปวดกันเนาะ
ใช่บอกว่างาม เปียกเบิดพี่น้องเพิ่นลงสา เมื่อกี้เคยเอามาปล่อยไว้นะจ๊ะบอกหอย แต่นี้มันบ่มี อยู่ไหนพุ่นลูก เก็บเลยลูกเก็บแล้วก็ย่างมา เก็บแล้วก็ย่างมาพี่มาเอาหยอดพี่ ก็จังอยู่นี่นี่นั่นนั่น นี่ไง อันละ ป่าเป็นเมื่อก่อนแล้วเป็นได้หลายเติบพี่น้อง เอาจ้ะพี่น้องก็สิได้เวลาพากลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ป่าแล้วก็เมื่อก่อนแล้วจ้ะเรามาเก็บผักคือกันเพิ่นเก็บไปขายเนาะจ้ะ เมื่อกี้กับลูกชายเก็บไปกินจ้ะพี่น้อง ลงมาลงงมหอยในสากับบ่มีจ้ะพี่น้องลูกชายเพิ่นได้ ลงลาได้ยัง <laughs> สองตัว หลายๆตัวแต่ปล่อยมันบ่ เอาสองตัวไปจ้ะพี่น้องกลับบ้านจ้ะ จ้ะก็ได้เวลาพากลับบ้านจ้ะมาหอดรถแล้วจ้ะพี่น้อง ซาเล้งไม่กี่ครับเป็นเถื่อเหล็กเด้อจ้ะพี่น้องขึ้นได้ก็ขับเลย ก็พอได้อยู่จ้ะค่อยๆไปเอาจ้ะบ่แข็งปานใดจ้ะ ไป จ้ะพี่น้องกลับบ้านจ้ะ มีกินซาเล้งเด้อจ้า บ่ไกลบ้านเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ก็หน้าแม่กิ๊กจ้ะ แต่ว่าเพิ่นปลูกมันเนาะ เพิ่นไถมันจ้ะพี่น้อง หอดแล้วจ้ะ พอดีพูน พูนพอกิ๊กยังมุงหลังคาพันแล้วจ้ะพี่น้อง ยังไม่เสร็จเลยมุ่งบ้าน แม่น่ะพาเลาะจ้ะ ขอพี่น้องเพิ่นมามองตาจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิทำบุญน้ำเพิ่นก่อนจ้ะ ได้ละมาเอาที่ล่ะ
ให้เพิ่นยกเด้
มายืมไปถอดๆได้บัดนี้ข้างเมาคือกัน
ยืมอีกแล้วบ่ ว่ายืมได้บุญบ่เด้อ
ยืมก็คืน
เอา อาสันเพิ่นว่าบ่ได้บุญ เอาคืนไป
บ่ยืมบ่
บ่ยืม
ยืมคือเก่า
อ้าวก็เฮ็ดบุญเนาะ
นี่
บ่เป็นหยังจ้าได้เบิด
นี่เอาอยู่บ่เสือ11
ว้าย
น้องเสือ11
นั่นน่ะเพิ่นยกนี่
บ้านได้ค่ะบ้านน้องเปกบ่
บ้านน้องเมฆเขานี่ล่ะ
น้องเมฆบ่ค่ะ
น้องเมฆคำสุบ่าวเขานี่ล่ะ
มืดแห้งจ้ะพี่น้องนั่งอยู่ทางหลังคาอยู่พ่อแก๊ก โอ้
ยังสู้กับไปอยู่
โอ้แล้วจ้ะ แต่ว่ายังบ่หลายแผ่นดอกจ้ะนั่น จ้าพี่น้องสำหรับคลิปวันนี้เนาะจ้ะเป็นคลิปของวันที่ 11เนาะจ้ะ11 มีนาคม 2568แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กบ่แม่นแม่กิ๊กกับลูกชายไปพาไปอัน ตอนแรกว่าสิไปงมหอยเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าบักหอยบ่มีเนาะจ้ะ ก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นว่าเก็บผักกูดจ้ะพี่น้อง งานเก็บผักกูดนี่ ได้กระตาอยู่จ้ะมีแต่ยอดงามจ้ะพี่น้อง จ้าแม่กิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งนะจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมสอนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับลูกชายก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้าขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้ะ วันนี้แม่กิ๊กก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ